สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel ค่ะ วันนี้พี่แขกก็มีเมนูขนมอร่อยๆมาชวนเพื่อนๆทำกันนะคะ นี่ค่ะเป็นแซนด์วิชเค้กนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆทำขายนะคะ สามารถใส่กล่อง อี หกหก แบบนี้ได้ค่ะ ไปค่ะงั้นเราไปลงมือทำแซนด์วิชเค้กกันเลย เราจะเริ่มจากการตีไข่แดงเบอร์สามนะคะห้าฟองค่ะ อันนี้จะแตกไปฟองหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็จะใส่น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัมค่ะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เราจะตีให้น้ำตาลละลายนะคะทุกคน น้ำตาลละลายเกือบหมดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชาลงไปค่ะ หรือเพื่อนๆจะใส่พร้อมกันได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ตี ตอนนี้น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แขกก็จะปิดเครื่องค่ะ ปิดเครื่องเลย กวาดขอบอ่างเนี่ยลงมาให้หมดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะจับตัวแข็งนะคะ ไปนะคะ เราจะมาตีส่วนของไข่ขาวกันค่ะ อ่า แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป ห้าสิบ กรัมนะคะ ก็ตีเลย ตอนนี้เขาฟูแล้วนะคะ แล้วก็ฟองเริ่มละเอียด เดี๋ยวเราจะมาปิดเครื่อง แล้วก็ เช็คกันดูก่อน พอเขาได้ที่นะคะ เราก็จะลดความเร็วต่ำค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสม นำไปผสมกับส่วนของไข่แดงเมื่อสักครู่นะคะ ตักผสมกันเลยนะคะ ค่อยๆ แบ่งนะคะ แล้วก็คนแบบให้เนื้อเขาเข้ากันเออ พอเข้ากันแล้วเราก็จะร่อนแป้งเค้กนะคะ แป้งเค้ก เก้าสิบ กรัมค่ะ ในคลิปใช้บัวแดงนะคะ ผงฟูครึ่งช้อนชา นี่ค่ะ ตอนนี้แป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ พี่แขกก็จะใส่น้ำมันพืช ห้าสิบ กรัมนะคะ น้ำมันพืช ห้าสิบ กรัม นมสด ห้าสิบ กรัม ในคลิปเป็นคาร์เนชั่นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะแบ่งส่วนของไข่กับแป้งเมื่อกี้นะคะ มาใส่นี่ อ่า พอใส่แล้วก็คนพวก น้ำมันกับนมแล้วก็แป้งเนี่ยให้เข้ากันนะคะ อ่า พอเข้ากันดีเดี๋ยวจะเทใส่ในอ่างผสมนี้ค่ะ อ่า ตอนนี้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่พิมพ์กันเลยค่ะ พี่แขกจะอบแบบรองน้ำนะคะ ใส่ถาดเหมือนเดิม ถาด ถาดล่างจะใส่น้ำประมาณครึ่งแก้วนะคะ น้ำธรรมดาค่ะ แล้วก็วันนี้จะใช้พิมพ์ขันข้าวเบอร์สิบค่ะ ทาด้วยเนยขาวแล้วก็รองด้วยกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักขนมของเราใส่ได้เลยค่ะ พอเราตักเสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้ไม้นะคะ คน คนเพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็นำใส่เตาอบได้เลยนะคะ เราก็จะใช้ไฟประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ อบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาออกจากพิมพ์แล้วก็พักให้เขาหายร้อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สูตรนี้นะคะ เราจะทำได้ทั้งหมด แปด ถ้วยนะคะ เป็นพิมพ์ขันข้าวเบอร์สิบนะคะ เนี่ยค่ะ ระหว่างนี้พี่แขกก็จะไปตีวิปครีมนะคะสำหรับแต่งหน้าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งให้เขาหายร้อนก่อน อันนี้จะใช้วิปครีม สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วเราก็ใช้ความเร็วกลางนะคะในการตีทุกคนคะ ตอนนี้ก็ตี ตอนนี้วิปครีมของเราก็ได้ที่แล้วนะคะเลยค่ะ หรือเพื่อนๆสามารถจะแต่งด้วยครีมก็ได้นะคะ สูตรบัตเตอร์ครีมเนี่ยพี่แขกมีสอนไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆลองเข้าไปดูกันได้ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาแบ่งเค้กของเราก่อนนะคะ ครึ่งแบบนี้นะคะ แบบครึ่งเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อ่า พอเราได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็จะผ่าตรงนี้ค่ะ เป็นอารมณ์คล้ายๆแซนด์วิชนะคะทุกคนมีดที่ใช้ก็เป็นมีดฟันเลื่อยนะคะ ก็บีบวิปครีมใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่ขายแพ็คแบบกล่องเดียวแบบนี้นะคะ สามารถใช้กล่อง อี หกหก ได้ค่ะ ฝาเขาจะโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็รองด้วยกระทงกระดาษได้ค่ะ อ่า แล้วเราก็บีบครีมเลยค่ะ นี่นะคะ ชอบเยอะชอบน้อยเราสามารถตกแต่งได้เลยนะคะ แต่งเป็นสไตล์ขนมไทยก็ได้นะคะเป็นสไตล์ขนมไทย ก็เป็นทองหยอดนะคะ ทองหยอดกับเม็ดขนุนแบบนี้ก็ได้ค่ะเราก็ตกแต่งหน้าตามชอบได้เลยนะคะ พี่แขกก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็พูดคุยเป็นกำลังใจให้พี่แขกได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ